รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมขับเคลื่อนเมืองอารยสถาปัตย์เมืองศูนย์กลางสุขภาพระดับโลกและเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลโดย ดับเบิล เอ Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรงบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน
เป็นทูตอารยสถ
สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ ทีเซป
ส่งเสริมสร้างสรรค์
หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือบพข.สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสว บริการ Friendly Design โดยสายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ของเรา
Here in Thailand, the land of the free, from
รายการกฤษณะทัวร์ยกล้อสถานีข่าวเนชั่นรวมพลังทุกภาคส่วนขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังตามแนวทาง Tourism for All ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ Friendly Design รองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมของผู้พิการผู้ป่วยพักฟื้นสตรีมีครรภ์และมนุษย์ล้อหรือคนที่จำเป็นต้องใช้รถเข็นรวมไปถึงครอบครัวที่มีเด็กเล็กต้องใช้รถเข็นเด็กให้สามารถเข้าถึงบริการและสถานที่ต่างๆได้โดยสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมและทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทั่วโลกครับ
Here in Thailand, the land of the free, from borders to seas for everyone. In the place where dreams have
นี่นะครับการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการผู้ที่ใช้รถเข็นครอบครัวที่มีเด็กเล็กที่เราเรียกกันว่าอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design มันคือสิ่งจำเป็นของสังคมโลกยุคปัจจุบันและอนาคตจากนี้ไปที่ทุกประเทศทุกสังคมทุกตึกอาคารสถานที่และทุกแหล่งท่องเที่ยวจำเป็นต้องมีจำเป็นต้องใช้เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกและปลอดภัยให้แก่คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายตามกติกาโลกยุคใหม่ว่าด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองครับ
Designs.
No one shall be left behind.
ด้วยเหตุนี้นะครับ รายการกฤษนะทัวร์ยกล้อ ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล และเครือข่ายพันธมิตร Friendly Design and Tourism for All จึงได้จัดกิจกรรมทัวร์อารยสถาปัตย์ไปในสถานที่แหล่งท่องเที่ยว ในจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เพื่อเป้าหมายหนึ่งเดียวชัดเจน คือการรณรงค์ให้ทุกพื้นที่ ทุกชุมชน ทุกจังหวัดทั่วฟ้าเมืองไทย ได้ตระหนักถึงความสำคัญ และจำเป็นของการปรับปรุงและพัฒนาตึกอาคาร สถานที่โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวในชุมชน แหล่งท่องเที่ยวในเมือง ทั้งเมืองหลักและเมืองรอง ตลอดจนแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมล้ำค่าต่างๆ จะต้องช่วยกันปรับปรุงและพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design การออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล เพื่อการเข้าถึงได้ของคนทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกาย ให้ได้รับความสะดวกและปลอดภัย ตามหลักการมาตรฐานสากลของโลกยุคปัจจุบันครับ
อารยสถาปัตย์ทำคุณประโยชน์นะครับ ไม่เพียงแต่ให้กับคนที่ด้อยโอกาส หรือคนที่อาจจะมีสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความสมบูรณ์ทุกๆอย่างก็คือเป็นคนที่ไม่ผิดปกตินะครับ
อารยสถาปัตย์นี่คิดว่าอันแรกเนี่ยเป็นกำลังใจเลย แล้วก็ดีใจมากว่าคนเห็นความสำคัญเรื่องนี้มากขึ้นมากขึ้นทุกปี ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้รับการชื่นชมนะ ว่าเราเห็นความสำคัญของความเท่าเทียม และการให้โอกาสที่เท่ากันให้กับทุกๆคน
Nature.
ทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเราก็ได้ให้ความร่วมมืออยากจะให้ทุกคนได้มาเรียนรู้ว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมโดยที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเอื้อต่อทุกคนเป็นยังไง
อารยสถาปัตย์แปลว่าอะไร แปลว่าเวลาเดินบนถนนเนี่ยนะฮะสามารถที่จะไม่ต้องตกบันไดตกถนนอะไรไปเนี่ยเวลาขึ้นลิฟต์เนี่ยก็ควรที่จะมีตัวอักษรเบรลที่เขาจะได้กดขึ้นได้ คือทุกอย่างเนี่ยทำให้คนพิการเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเราทำงานได้เหมือนกับเราทำงานได้ดีกว่าเราด้วยด้วยด้วยซ้ำในในหลายเรื่องด้วยกัน
การพัฒนาสังคมและประเทศชาติของเราไม่ใช่หน้าที่เฉพาะเจาะจงของใครคนใดคนหนึ่ง หรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่มันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ทุกหน่วยงาน ทุกกระทรวงทบวงกรม ที่ต้องช่วยกันส่งเสริมและขับเคลื่อนประเทศไทยของเราไปสู่ความศิวิไลซ์ก้าวหน้าทันสมัย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไม่ลืมใครไว้บนเตียงคนแก่ชรา หรือแม้กระทั่งเตียงคนป่วย และเราต้องไม่ทิ้งใครไว้ให้รอในรถอีกต่อไปด้วยรักและห่วงใยต้องช่วยกันปรับปรุงพัฒนาให้ทุกสถานที่มีอารยสถาปัตย์เพื่อขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมและส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ เมืองสุขภาพดี มีอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล
Here in Thailand, the land of the free, from borders to seas for everyone.
ผู้โดยสารอย่าลืมรัดเข็มขัด
ใครๆก็พร้อมบิน แอร์เอเชียก็พร้อมมากเหมือนกัน ที่จะได้ดูแลและใส่ใจทุกคนทุกการเดินทาง ใส่ใจมากกว่าที่เห็น
ร่วมขับเคลื่อนเมืองอารยสถาปัตย์เมืองศูนย์กลางสุขภาพระดับโลกและเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลโดย ดับเบิล เอ Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรงบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน
เป็นทูตอารยสถา
สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ ที เซป
ส่งเสริมสร้างสรรค์
หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือบพข.สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสว บริการ Friendly Design โดยสายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ของเรา
สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ด้วยบริการ Friendly Design เพื่อการเดินทางที่สะดวกและปลอดภัยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังโดยสายการบินไทยแอร์เอเชียยังได้ส่งเสริมการจ้างงานคนพิการตามกติกาสากลให้โอกาสแก่ผู้ด้อยโอกาสในสังคมเพื่อช่วยกันเปลี่ยนภาระให้กลายเป็นพลังร่วมกันสร้างสรรค์และพัฒนาประเทศชาติร่วมขับเคลื่อนเมืองไทยไปสู่เป้าหมายเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
ใครใครก็บินได้ ใครใครก็บิน
เราขอขอบพระคุณบริษัทไทยแอร์เอเชียนะครับที่ให้การจ้างงานมาตรา สามสิบห้า สำหรับมนุษย์ล้อนะครับให้มีงานทำถ้าไม่มีบริษัทแอร์เอเชียนะครับจ้างงานเราก็ไม่สามารถที่จะเจอสถานที่ต่างๆที่แบบอลังการหรือให้ชีวิตมนุษย์ล้อเนี่ยไม่งั้นเราก็จะเป็นมนุษย์ล้อที่ติดอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกสู่โลกภายนอกเลยก็ขอขอบพระคุณบริษัทไทยแอร์เอเชียอย่างมากครับขอบพระคุณครับ
แค่ดูแลเอาใจใส่สะดวกปลอดภัยใครๆก็บินได้
แล้วก็ขอพูดถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับถือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกมีการช่วยเหลือสำหรับเวลาเราขึ้นเครื่องนะครับสำหรับมนุษย์ล้อหรือผู้พิการเนี่ยให้การดูแลเราเป็นอย่างดีนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆที่ให้โอกาสมนุษย์ล้อหรือผู้พิการเนี่ยครับสามารถบินลัดฟ้าได้อย่างสะดวกปลอดภัยครับขอบพระคุณมากครับ
ไปกับแอร์เอเชี ใครใครก็บินได้
กฤษนะทัวร์ยกล้ออยากให้คนไทยทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขและไม่ต้องเป็นภาระของคนรอบข้างหรือแม้แต่ลูกหลานของเราวันนี้จึงขอแนะนำนวัตกรรมแห่งเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพและการชดเชยสิ่งที่ขาดหายไปในร่างกายจะด้วยสาเหตุเพราะอุบัติเหตุเพราะโรคภัยไข้เจ็บหรือเพราะความพิการก็ตามทีไปชมกันนะครับที่บริษัท Ottobock Southeast Asia จำกัดสาขาใหญ่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร Ottobock มีต้นกำเนิดในประเทศเยอรมนีเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีกายอุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการหรือผู้ประสบอุบัติเหตุโดยเฉพาะการทำแขนขาเทียมที่เริ่มมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันได้ขยายกิจการไปสู่ธุรกิจเพื่อสุขภาพที่มีฐานสำคัญมาจากนวัตกรรมแห่งเทคโนโลยีแขนขาเทียมครับ นี่ครับชมนวัตกรรมนะฮะที่เป็นสุดยอดเทคโนโลยีที่มีการพัฒนามากว่าศตวรรษหรือกว่าหนึ่งร้อยปี โดย Ottobock เนี่ยนะฮะแห่งเยอรมนีอันนี้สำหรับคนที่
แขนขาด
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
หรือพิการโดยกำเนิดก็ได้เหมือนกัน
หรือพิการโดยกำเนิดได้ได้
โอ้โหฮะ
ได้
นี่ร้อยกว่าปีนี้แสดงว่าตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลยนะฮะ
ครั้งที่หนึ่งใช่
อ๋อเกิดจากตอนสมัยนู้นเลยนะฮะ
นะฮะสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมีความต้องการ
อืม
มากก็มิสเตอร์ออตโตบอกก็เลยเริ่มผลิตแขนขาเทียมเป็นแบบ mass ขึ้นมาให้ พร้อมใช้งานสำหรับคนเยอะๆ
อ๋อ อ๋อออโต้บอกนี่คือชื่อผู้ก่อตั้งเลย
ครับ ชื่อผู้ก่อตั้ง อย่างอันนี้เป็นอันล่าสุด B Bionic เนี่ยเราตั้งใจทำให้นิ้วมันออกมาได้อย่างนี้นิ้วชี้เพราะอะไรฮะเพราะเดี๋ยวนี้คนเราใช้นิ้วชี้ทำอะไรฮะ
อ่า
iPhone โทรศัพท์
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็
อันนี้สามารถเล่น iPhone หรือว่าโทรศัพท์มือถือได้เลย
เล่นโทรศัพท์ได้เล่นโทรศัพท์ได้
อันนี้แขนเทียมอันนี้อะไรฮะอันนี้
อันนี้เป็นข้อเข่าเทียมอันนี้มันข้างในมันมีคอมพิวเตอร์ที่ทำงานประมวลลักษณะการเดินของคนไข้ได้ว่า
อืม
เขาต้องการจะหยุดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะวิ่งแล้วมันก็จะคำนวณให้ข้อเข่าทำงานตามสัญญาณที่ได้รับจากจากจากคนไข้มา
อืม เออคุณวินครับแล้วอุปกรณ์พวกนี้ทั้งแขนขาเทียมหรือแม้แต่วีลแชร์เนี่ยมันจะเวลาคนจะมาซื้อ
ครับ
มันเหมือนเสื้อผ้ามามาลองสวมใส่แล้วเอากลับบ้านเลยถ้าถูกใจเลยพอดี
โอ้ไม่ได้แล้วครับมันไม่มีไม่มีไซส์ เอส เอ็ม แอล เหมือนเสื้อผ้าอันนี้ต้องเฉพาะบุคคลโดยเฉพาะเนี่ยคือต้องมาวัดตัว แล้วก็สั่งโดยเฉพาะสำหรับบุคคลคนนั้น
ใช้เวลานานไหมมามาสั่งตัดตัวนี้อย่างพวกคนที่เขามีปัญหาเรื่องแขนขาดขาขาด
ก็ ครับ ก็ก็ใช้เวลาใช้เวลาพอสมควรขึ้นอยู่กับสภาพแต่ก็ประมาณโดยประมาณนะสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือน
อุบัติเหตุ อืม จากนั้นก็ต้องมาเรียนรู้อีก
เรียนรู้วิธีการใช้
ถูกไหมวิธีการใช้ปรับตัวปรับ
ครับปรับตัวให้เข้ากับ
สภาพให้เข้ากับร่างกายเราและจิตใจด้วย
ครับ ใช่ใช่ใช่สำคัญสำคัญที่สุดน่าจะเป็นจิตใจ
เออ นี่แหละครับ นวัตกรรมแห่งเทคโนโลยีแขนขาเทียม สูตรต้นตำรับจากประเทศเยอรมนี Ottobock Southeast Asia ครับ
ผู้โดยสารอย่าลืมรัดเข็มขัด
ใครๆก็พร้อมบิน แอร์เอเชียก็พร้อมมากเหมือนกัน ที่จะได้ดูแลและใส่ใจทุกคนทุกการเดินทาง ใส่ใจมากกว่าที่เห็น
ร่วมขับเคลื่อนเมืองอารยสถาปัตย์เมืองศูนย์กลางสุขภาพระดับโลก และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล โดย ดับเบิล เอ Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน
เป็นทูตอารยสถาน
สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน หรือ ทีเซป
ส่งเสริมสร้างสรรค์
หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ หรือบพข สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือสกสว บริการ Friendly Design โดยสายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
ของเรา
ดับเบิล เอ Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง โดยบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน แบรนด์คุณภาพระดับพรีเมียม ส่งเสริมการรณรงค์และขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล หรือ Tourism for All ด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ดับเบิล เอ Care เพื่อสุขภาพและความอุ่นใจในการทำงานยุควิถีปกติใหม่เพื่อความปลอดภัยและไม่ประมาทของคนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายครับ
นี่นะคะหลังจากที่เราให้อาหารน้องแกะแล้วนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดมือด้วยนี่เลยค่ะ สบู่เหลวล้างมือนะคะ เป็นแบบโฟมค่ะของ Double A ล้างสะอาดลดแบคทีเรียค่ะ ค่ะล้างสะอาดแล้วไปเที่ยวกับนาอันต่อได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ อันก็อยู่ที่ร้านครัวสวนคุณยายค่ะ ที่เขาใหญ่นั่นเอง ซึ่งก่อนที่เราจะไปทานข้าวนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือนี่เลยค่ะ สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ Double A Natural แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปกป้องเต็มประสิทธิภาพจนหยดสุดท้ายด้วยบรรจุภัณฑ์แบบปิดค่ะ ตัวนี้นะคะจะไร้สีไร้กลิ่น แล้วก็รักษาความชุ่มชื้นของมืออยู่ด้วยเลยค่ะ ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันได้แล้วค่ะ
สสว หรือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่เราคุ้นหูกันในชื่อ เอส เอ็ม อี ย่อมาจาก Small and Medium Enterprise หมายถึงวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม จะมีความสำคัญอย่างไรต่อระบบเศรษฐกิจไทย และจะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทย ไปสู่เป้าหมายเมืองศูนย์กลางสุขภาพระดับโลกได้อย่างไร วันนี้มาสนทนากับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ดอกเตอร์วีรพงษ์มาลัยครับ สวัสดีครับดรวีรพงษ์คร
ครับสวัสดีครับ สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับวันนี้ถ้าเล่าภาพ
ครับ
เอส เอ็ม อี เนี่ย โดยระบบฐานข้อมูลที่ปรากฏอยู่เนี่ย เรามี เอส เอ็ม อี อยู่ประมาณสัก สาม ล้านราย ในส่วนนี้เองก็จ้างงานประมาณสักร้อยละเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของการจ้างงานทั้งประเทศนะครับ ที่เราคิดว่าเราจบแล้วจะไปอยู่บริษัทใหญ่เนี่ยจริงๆ ส่วนใหญ่เราอยู่ เอส เอ็ม อี เกือบทั้งหมดนะ แล้วก็ตัวของจำนวนเมื่อกี้ที่ผมบอก สาม ล้านกว่าครับ
อืม
ถ้าเทียบกับกิจการทั้งหมดในประเทศเนี่ยมัน เก้าสิบเก้าจุดห้า เพราะฉะนั้นแปลว่า
เกือบทั้งหมดแล้ว
เกือบหมดนะฮะ เก้าสิบเก้าจุดห้า เพราะฉะนั้นก็คือส่วนใหญ่เป็น
<laughs>
เอส เอ็ม อี เอ่อใน part นี้เองเรา contribute ในประมาณสัก จี ดี พี รวมรวมประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของประเทศ
โอ้หนึ่งในสามแล้ว
ประมาณหนึ่งในสามครับ
นะ ครับนี่คำจำกัดความของ
ครับ
เอส เอ็ม อี นี่มันคือในแง่ของธุรกิจนี้คือยังไงนะครับ
ครับ อ่ะ ตอนนี้กฎกระทรวงใหม่ปรับสักประมาณปี
ครับ
หกหนึ่ง ถ้าเป็นภาคการผลิตรายได้ไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาทต่อปี ถ้าเป็นภาคการค้าบริการซื้อมาขายไปไม่เกิน สามร้อย ล้าน
อ๋อครับ
ครับ ก็เป็นเอส เอ็ม อี ทั้งหมด
แล้วแค่หลังโควิดเรื่องคลี่คลายตอนนี้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เริ่มลืมตาอ้าปากกันได้ขนาดไหนแล้วครับ
ถ้าดูตาม sector ที่ทำให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงๆเนี่ยมีสักสาม สามอันหลักๆ อันแรกก็คือเป็นพวกค้าปลีกค้าส่ง พวกซื้อขายอะไรทั่วไป
อืม
พอโควิดเข้ามากระทบเนี่ยชุดแรกเนี่ยจะเป็นชุดที่ต้องปรับตัวทำเรื่องดิจิทัล ชะงักสักพักแต่ชุดนี้จะค่อนข้างปรับตัวได้เร็ว
อืม
ชุดสองเนี่ยอันนี้กระทบนะครับก็คือเรื่องท่องเที่ยว พูดง่ายๆก็คือน่าจะเรียกว่าเกือบศูนย์ ตอนที่ฟุบเนี่ยภูเก็ตและที่อื่นเนี่ยก็คือ สิบเจ็ด เดือนโดยประมาณ ไม่มีรายได้บางทีวันนี้เรากลับไปเราอาจจะไม่เห็นร้านข้าว
อืมอืม
ร้านอาหาร สปาบางแห่งอาจจะไป
เออ
พวกนี้โดยเฉพาะรายย่อยก็อาจจะอยู่ไม่ได้ส่วนตัวที่สามนี่ไม่ค่อยจะกระทบก็คือเรื่องของที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออก
อืม อืม และในกลุ่มของธุรกิจสุขภาพนะครับผอครับ ในส่วนของ เอส เอ็ม อี คิดว่าเรามีกำลังศักยภาพ
ครับ จริงๆต้องอย่างนี้ครับ ส่วนของนิติบุคคลแล้วก็จดทะเบียนที่เราเห็นข้อมูลได้เนี่ยวันนี้ถ้าเอาฝั่งทาง medical เองเนี่ยตัวมูลค่าก็ประมาณสัก เก้าหมื่น กว่าล้าน มีอยู่สักประมาณ หกพัน กว่ากิจการ ถ้าณปัจจุบันมาที่พวก wellness อันนี้มีสปา มีอะไรต่างๆครับ
อืม
อันนี้น่าจะจ้างงานเกือบ สี่แสน กว่าคน
ตอนนี้เราก็อย่างที่ทราบนะครับ เราก็ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยภาคธุรกิจ
ครับ
เอส เอ็ม อี ก็ต้องมีส่วนในการขับเคลื่อนอย่างมากเลย
จริงๆสังคมผู้สูงวัยเนี่ยในส่วนของสสวที่ดูเป็นมาตรการนโยบายแล้วก็วางเป็นแผนหลักเรามองสักสองมิติหลักๆ อันที่หนึ่งมองในแง่ของสังคมผู้สูงวัยที่มีจำนวน อันนี้มองเป็น target ที่เป็นกลุ่มลูกค้า นั่นแปลว่าเราออกสินค้าหรือบริการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า
อืม
อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
อืม
ซึ่งประเทศไทยก็สามารถทำได้หลากหลายประการที่สองที่เรามองก็คือว่าพอสูงวัยก็ยังมีศักยภาพ ก็ยังคิดเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการในวัยเกษียณจริงๆก็ยังสามารถทำได้
อืม
นะครับในประเทศญี่ปุ่นนี่สามารถสร้างผู้ประกอบการวัยสักห้าสิบห้าถึงหกสิบเนี่ยเขาก็โตมาทำธุรกิจใหม่ๆ
ครับ อืมใช่ใช่
แล้วเขาก็เป็นคนคิดถึงเรื่องบริการหรือสินค้าสำหรับผู้สูงวัยได้ด้วย
อืม
ครับก็จริงๆอยากเชิญชวนผู้ประกอบการครับวันนี้น่าจะเป็นโอกาสดีเพราะว่าพอเราเริ่มเปิดประเทศใหม่นักท่องเที่ยวเริ่มกลับเข้ามาบางคนอาจจะต้องเริ่มปรับปรุงสถานประกอบการผมคิดว่าวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เรื่องของอารยสถาปัตย์เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่สร้างความประทับใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากนานาประเทศรวมถึงในประเทศไทยเราก็จะได้เดินทางกันได้สะดวกขึ้นในวันนี้ผมคิดว่าอยากจะเชิญชวนท่านผู้ประกอบการครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับแล้วกรณีที่ต้องการรับการส่งเสริมหรือช่วยเหลือต่างๆเนี่ยก็ประสานมาที่สสวก็ด้วยความยินดีที่จะแนะนำแล้วก็ประสานด้วยกันในการที่จะสร้างอารยสถาปัตย์แล้วก็การบริการด้านการท่องเที่ยวอย่างครบวงจร
นี่แหละครับธุรกิจ เอส เอ็ม อี อีกหนึ่งพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ก้าวหน้าพัฒนาต่อไปเพื่อคนทั้งมวลครับ
Thailand Friendly Design
มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลผู้จัดงาน Thailand Friendly Design Expo มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ หก ขอขอบคุณทุกท่านและทุกองค์กรที่ได้มาร่วมกันจัดงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีรวมพลังขับเคลื่อนเมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์เมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติและเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
Thailand Friendly Design Expo ทั้งหญิงและชาย เชิญแวะมาผ่อนคลาย สะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง
ร่วมขับเคลื่อนเมืองอารยสถาปัตย์เมืองศูนย์กลางสุขภาพระดับโลกและเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลโดย ดับเบิล เอ Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรงบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน
เป็นทูตอารยสถาน
สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ ทีเซป
ส่งเสริมสร้างสรรค์
หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือบพข.สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสว บริการ Friendly Design โดยสายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ของเรา
กฤษนะทัวร์ยกล้อ ทัวร์อารยสถาปัตย์สามประเทศในทวีปยุโรป เริ่มตั้งแต่ประเทศเยอรมนีสำรวจเส้นทางการเดินทางโดยสารรถไฟ จากเมืองมาบวกไปที่เมืองหลวงกรุงเบอร์ลิน เพื่อเข้าร่วมพบปะเครือข่ายมนุษย์ล้อนานาชาติ ในงาน ไอ ที บี เบอร์ลิน สองพันยี่สิบสาม มหกรรมส่งเสริมการขายด้านการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลก จากนั้นกฤษนะทัวร์ยกล้อพร้อมคณะหกด็อกเตอร์ทีมวิจัยใช้งานได้จริง จากบพขและสกสว ก็ออกเดินทางไปกันต่อที่ประเทศสาธารณรัฐเช็กหรือเช็กเกีย เพื่อสำรวจอารยสถาปัตย์แหล่งท่องเที่ยว โบราณสถาน เมืองมรดกโลกหลายแห่ง ทั้งที่กรุงปรากและเมืองเชสกี้ครุมลอฟ ซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่โบราณ อายุเกือบพันปี ซึ่งทำให้กฤษนะทัวร์ยกล้อต้องใช้ท่าไม้ตาย คือต้องยกล้อตะลุยกันไปตลอดเส้นทางครับ และก็มาถึงอีกเมืองเก่าที่สวยงามคลาสสิกผ่านกาลเวลามาหลายยุคหลายสมัย เป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ และเมืองแห่งตำนานอีกแห่งหนึ่งในทวีปยุโรป นั่นก็คือกรุงเวียนนา เมืองหลวงของประเทศออสเตรียครับ สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่สวยงามน่าประทับใจในกรุงเวียนนา ประเทศออสเตรียมีอยู่มากมายหลายแห่งนะครับ อย่างเช่นที่มหาวิหารเซนต์สตีเฟนก็ถือกันว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเวียนนาครับ ด้วยศิลปะแห่งสถาปัตยกรรมสไตล์โกธิกที่สวยงามอลังการล้ำค่า มีอายุเก่าแก่เกือบ เก้าร้อย ปี เคยผ่านสงครามโลกมาแล้วถึงสองครั้ง แม้ว่ามหาวิหารแห่งนี้จะเคยถูกทำลายเสียหายจากภัยสงครามครั้งใหญ่แต่ก็ได้มีการบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ ให้สวยงามตระการตาไม่แพ้ของเก่า และที่สำคัญมหาวิหารเซนต์สตีเฟนในปัจจุบันก็ได้มีการพัฒนาให้เป็นอารยสถาปัตยสถาน มีทางลาดโดยรอบ และมีทางลาดเชื่อมโยงไปทั่วทุกจุดภายในมหาวิหารอันลือนามแห่งนี้ มหาวิหารเซนต์สตีเฟน ณ กรุงเวียนนาครับ
มีความก้าวล้ำของออสเตรียนะ ที่มีโมเดลให้คนตาบอดได้มาสัมผัสนะโอ้นี่สุดยอดนะ ที่เรามาดูวันนี้ได้ประโยชน์มากนะอาจารย์พาครับทุกท่านนะก็คือฟุตบาททางเท้าแล้วก็ทางเชื่อมต่อในการเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวตัวท็อปตัวโชว์ของเขาอะนะครับอาจารย์ฮะทุกจุดนี่เป็นทางลาดแม้แต่ถนนนะไม่มีฟุตบาทเลยเป็น non-step หมดเลยแต่เขาก็จะมี สัญลักษณ์ที่จะแบ่งเส้นว่าอันไหนเป็นของจักรยาน อันไหนเป็นของคนเดิน และอันไหนเป็นของวีลแชร์ ก็จะใช้ร่วมกับคนเดินเท้าเลย
คือถ้ามองในส่วนของงานวิจัยนะคะคุณอ๋อยคิดว่าเราอะเดินมาค่อนข้างไกลพอสมควรแล้วนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับนานาประเทศตั้งแต่เยอรมันแล้วก็มาที่เช็กแล้วมาที่เวียนนานะคะมองว่าเรามีศักยภาพมาก แล้วก็ผู้ประกอบการเองก็ค่อนข้างที่จะมีความพร้อม ทั้งเรื่องของสถานที่พักเรื่องโรงแรม เรื่องรถการขนส่ง กลุ่มวีลแชร์ต่างๆ แล้วกลุ่มนี้เนี่ยในอนาคตอาจจะไป long stay บ้านเรา แล้วก็ทางหน่วยทุนนะคะก็คือทางบปขรวมทั้งสกสว ก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนกระจายโอกาสลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ดูแล Tourism for All ทั้งหลายเหล่านี้ด้วยนะคะ
จากที่ได้ไปที่งาน ไอ ที บี เบอร์ลินเนี่ยนะคะ มันเป็น mission หลักของแผนงานวิจัยที่เราเนี่ยจะพยายามที่เอาตัว Product การท่องเที่ยวเนี่ยในเมืองไทยนะคะมามาโปรโมท แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในงาน ไอ ที บี เนี่ยเราก็ได้ทั้งเครือข่ายนะคะ แล้วก็เห็นโอกาสศักยภาพของเอ่อการท่องเที่ยวเมืองไทยนะคะว่าเราเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนที่จะมาสู่ตลาด Tourism for All สากลนะคะ
จากประสบการณ์ในการเที่ยวทริปเนี้ยเราจะเห็นว่าเมืองไทยมีความเป็นไปได้มากๆ เพราะว่ามันไม่จำเป็นว่าจะต้องเข้าถึงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบการใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวัน แต่ว่ามีแนวทางให้เข้าถึงได้ โดยอาศัยโปรโมชั่นของภาครัฐหรือภาคเอกชนที่จะช่วยกันโปรโมทแล้วก็สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกตามความเหมาะสม เพื่อที่จะให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเข้าถึงได้ อาจจะมีคนช่วยสักนิดหน่อยก็ไม่รู้สึกว่าเป็นปัญหาอะไร
แล้วก็นอกจากนี้พบว่า physical environment ในเชิงของการ access มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่กลุ่มของรถเข็นแค่อย่างเดียว แต่ว่ามันมีการสื่อความหมายที่ช่วยทุกๆ กลุ่มให้สามารถเรียนรู้สถานที่ เช่นด้านหลังตรงนี้ที่เห็นคนมุงกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีตัวโมเดลของสถานที่มันทำให้แม้วีลแชร์อาจจะเข้าไปถึงได้ไม่ครบถ้วน แต่มีจุดที่เราสามารถ provide information ให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าใจถึงพื้นที่ได้ทั้งหมด ซึ่งเอื้อประโยชน์เหล่านี้ให้กับกลุ่มอื่นด้วย
นี่แหละครับกฤษนะทัวร์ยกล้อ ทัวร์อารยสถาปัตย์กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียหนึ่งในสามประเทศในทวีปยุโรปที่มีการพัฒนาอารยสถาปัตย์สู่การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ